คุณองค์อนันต์คะศักยภาพของคนไทยในอาเซียนมีอยู่มากมายค่ะ
ครับ
ซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษโดยบรรณาธิการของเราคุณธนงขันทองนะคะ ไปสัมภาษณ์คุณวิบูลย์กรมรดิตค่ะ แห่งอมตะนครนะคะ น้องชายของคุณวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะ เชิญชมรายงานพิเศษนี้ค่ะ
คุณวิบูลย์ครับอยากจะทราบว่า ถึงความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยนะฮะเพราะว่าเราจะมีประชาคม
เศรษฐกิจอาเซียน
เศรษฐกิจอาเซียนปี 2015 เนี่ยคุณในสายตาคุณวิบูลย์เนี่ยคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนเราจะยังคง เป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดการลงทุนจาก ทั้งต่างประเทศกับในประเทศอีกหรือเปล่าครับ
ผมยังเชื่อว่าถ้าในพื้นฐานในศักยภาพแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ย เราอยู่ในภูมิศาสตร์ ที่ดีมากๆเลยนะครับเหมือนกับอันนี้อะไรนะฮะให้โดย
อืม
เบื้องบ
ครับ
นเนี่ยให้เราลงมาอยู่ตรงเนี้ยลองนึกดูสินะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ย รัศมีการบิน
อืม
2 ชั่วโมงเนี่ยเราถึงที่ใดบ้าง
ครับ
มีไหมประเทศใดที่จะเป็นอย่างเรา
อืม
นะครับอันนี้คือจุดแข็งนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สอง คนของเรา ถามจริงๆเลยแต่ว่าคนไทยเนี่ยหัวแข็งหรือเปล่า พอลึกๆแล้วปั๊บเนี่ยคนไทยไม่ได้เป็นคนหัวแข็งนะครับ
อืม
นี่คือเสน่ห์
ครับ
แต่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเสน่ห์ตรงนี้เนี่ย มันเป็นจุดดึง เพราะที่สุดแล้วเนี่ยผมว่าคนนี่แหละมันจะสำคัญที่สุดใช่ไหมฮะ AEC จะไม่อะไรก็ตามแต่ ประเทศไทยยังน่ารัก
ทีนี้ใน AEC มันก็เป็นโอกาสสำหรับประเทศไทย
ครับ
ในขณะเดียวกันมันก็เป็นความเสี่ยงด้วย
แน่นอนครับ
ทีนี้เราจะชั่งยังไงระหว่างโอกาสที่เราจะได้ในการที่จะเป็นเจ้าตลาดอาเซียนในขณะเดียวกันคนอื่นเขาก็จะเข้ามาตีตลาดบ้านเราก็ได้ด้วยไหมครับ
ครับ
นี่เราต้องทำไงครับ
วันนี้คนไทยน่ารักแล้ว แต่ขณะที่คนไทยเราน่ารักแล้วเนี่ยมันไม่พอหรอกนะครับ คุณต้องปรับตัวคุณเองด้วย เหมือนกับทำการค้าแหละถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณจะ go inter คุณจะมัวแต่พูดภาษาของคุณเองหรือเปล่าหรือว่าคุณจะมัวแต่มาอะไรนะกบอยู่ในกะลาได้หรือไม่ คุณก็ต้องกล้าคิดนอกกรอบคุณอย่าคิดในกรอบเพราะคิดในกรอบปั๊บนั่นคือ weak point เลย วันนี้คนไทยก็ต้องปรับ ง่ายๆเลย อย่างเช่น ภาษา
อืม
คุณจะมัวแต่มาพูดภาษาคือโอเคดีนะครับเราต้องภูมิใจในความเป็นชาติของเราแน่นอนครับคุณต้องเรียนภาษาไทยแต่ขณะเดียวกัน พอไหมคุณก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรที่มันมากไปกว่านั้นเพื่อที่ ปรับตัวเราเอง คำถามมันอยู่ตรงที่ว่าเวลาเราคุยกันรู้เรื่องปั๊บแล้วการค้าเกิดไหมครับ
คุณวิบูลย์ในฐานะที่เป็นผู้บริหารของอมตะ
ครับ
ซึ่งเป็น ผู้ที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรม รายใหญ่ของประเทศเนี่ย เท่าที่สดับรับฟังดูจาก ลูกบ้านหรือว่าคนที่มาอาศัยเราเนี่ยทำธุรกิจทำโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขา
อ่าฮะ
มีการเอ่ยกล่าว หรือว่าแสดงความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องAEC หรือว่าเรื่องที่จะทำยังไงที่จะให้ ประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันหรือว่าให้ธุรกิจของเขาเนี่ยอยู่ได้
อยู่ได้
ครับ
ครับเขาก็จะมาพูดกับผมนะฮะถ้าเป็นเรื่องที่เป็นหลักๆเลยตอนนี้ก็คือเรื่องของแรงงานนะครับเขาก็พูดกับผมว่าที่ได้รับตลับรับฟังมาเยอะมากเลยนั่นก็คือเรื่องของแรงงานนะครับว่าเอ๊ะแรงงานเนี่ยเราจะทำอย่างไรในเมื่อคนไทยเองเนี่ย ค่อนข้างเลือกงานแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ
อืม
คือทำถึงจุดหนึ่งปั๊บแล้วเนี่ยเราเองเราก็ไม่ควรที่จะทำงานแบบเดิมๆ
อืม
หรือว่างานที่มันไม่ได้เสริมสร้างอะไร
อืม
นะครับเราก็ควรที่จะอะไรนะ ปรับ
ยกระดับ
ยกระดับตัวเราขึ้นมาให้สูงขึ้นและไอ้ตัว ช่องว่างตรงเนี้ย เราก็เอาอะไรนะฮะ รอบๆข้างของเราที่วันนี้ผมชอบคำหนึ่งมากๆเลยนะ ภาระให้เป็นพลัง
อืม
ไอ้คนตรงนี้ <laughs> เอามาทำพวก unskill
อืม
นะฮะเอามาทำงานให้กับเรา
อืม
แล้วก็ทำให้มันถูกต้องซะ
อืม
ใช่ไหมครับเราจะรับไหมว่าเพื่อนบ้านเราคนนี้ มาลงทะเบียน <laughs> จัดอะไรให้เรียบร้อยนี่จริงๆแล้วมองไปก็คือเรื่องของ AEC นั่นเองอะ
อืม
ใช่ไหมครับจะได้ไม่ต้องให้ยากไม่ shortage เรื่องคนนี่คือสิ่งที่ทาง
ครับ
นักลงทุนที่อยู่กับผมเนี่ยจะเลสเรื่องนี้กันมาตลอดแต่ลึกๆแล้วถามแล้วเนี่ยเขาอยากได้คนไทย
อืม
เพราะคนไทยอย่างที่ผมบอกนะฮะผมยืนยันอยู่คำหนึ่งนะ
อืม อืมอืม
คนไทยเนี่ยจริงๆแล้วน่ารัก คุยง่าย
อืม
ไม่เรื่องมาก
อืม